สวัสดีค่ะ หนูปัณปัณจากแบรนด์ปัญชยานะคะ วันนี้หนูเพิ่งวาดคอลเลกชันใหม่เป็นสกลนครค่ะ แม่หนูมีโรงแรมในสกลนคร ก็เลยมีลูกค้าสองคนกำลังดื่มกาแฟค่ะ แล้วกาแฟนั้นเขียนว่า MT ซึ่งเป็นชื่อของโรงแรมค่ะ สีคราม สีครามเป็นสี signature ของสกลนครค่ะ และสีน้ำตาลเป็นสีของตึกค่ะ แล้วเวลาเราพูดถึงสกลนครเราลืมสองอย่างไม่ได้เลย นั่นก็คือหนองหานกับวัดพระธาตุเชิงชุมค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นหนองหานค่ะ อันนี้หนูเห็นตอนหนูไปเที่ยวกับเพื่อนค่ะ แล้วมันสวยมาก น้ำใสมากเลยค่ะ และวัดพระธาตุเชิงชุม แล้วก็มีควายขี้เกียจไม่ยอมทำงานค่ะ แล้วก็มีหม้อคราม ที่มีฟองอากาศอยู่ค่ะ แล้วก็มีผ้าที่เพิ่งย้อมเสร็จนะคะ อันนี้ทำมาจากบล็อกไม้ค่ะ เป็นรูปตอนกลางคืน อันนี้เป็นรูปหัวใจทำมาจากน้ำตาเทียน แล้วก็อันนี้เป็นรูปวงกลมทำมาจากลูกแก้วค่ะ อันที่หนูทำบ่อยที่สุด ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย